สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพบกับผมเหมือนเดิมครับหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมวันนี้ผมมีรถอีโคคาร์นะครับผมที่นิยมมากในประเทศไทยครับผมนี่เลยครับอยู่ด้านหลังผมเลย Toyota Yaris Ativ 1.2 J ปี 2017 นะครับผมคุณลูกค้า อ่ะมาดูกันคันนี้มีอะไร ผมคันนี้เป็นตัว J นะครับผมไฟตัดหมอกจะยังไม่มีนะครับผมมีเพียงแต่ไฟหน้ารถธรรมดานะครับผมนะก็ตัวนี้จะรักษาดูแลง่ายครับคุณลูกค้าครับผมล้อแม็กคันนี้ให้มาแล้วครับผมขอบ 15 นะครับผมยางยังเหลือเต็มๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูด้านในมันบ้างครับผมปลื้บ อย่างที่กล่าวไว้ครับผม คันนี้เลขไมล์เพียง 48,300 กว่านะครับผมนะตรงนี้ รถ 3 ปีนะครับผมคุณลูกค้าถุงยังไม่แกะเลยนะครับผมนะตรงนี้ ด้านหน้านะครับผมเครื่องเสียงตัวนี้ก็มีบลูทูธนะครับผมนะมี FM AM บลูทูธได้นะครับผมนะตรงนี้นะครับ ไป รอบคันนะครับผม ไม่มีตำหนิร่องรอยการขีดข่วนใดๆเลยนะครับผมนะตรงนี้ รีโมทครับผม สามารถ ปลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวทานโอเคนะครับผม ด้านหลังนะครับผม Toyota Yaris Ativ นะครับผมให้ พื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างนะครับผมตัวนี้จะยังไม่มียางอะไหล่นะครับแต่จะมีเป็นชุดซ่อมยางนะครับผมเป็นชุดซ่อมยางมานะครับผมถุงยังไม่ได้แกะเลยนะครับคุณลูกค้า สวยงามครับผมโดยรอบคันแล้วก็สวยครับผมก็ไม่มีรอยตำหนิขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะตรงนี้สำหรับคันนี้นะครับคุณลูกค้าครับผม ราคานะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูราคากันนะครับ อันนี้ก็คือราคาขายหน้าร้านนะครับผมอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับผมแต่นะครับผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าครับผมดาวให้ฟรีๆเลยครับผม 100,000 บาทนะครับผมดาวไป 100,000 ก็เท่ากับเหลือ 350,000 บาทนะครับผม 359,000 บาท งวดผ่อนถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์ก็จะตกอยู่ประมาณไม่เกิน 6,000 นะครับผมตรงนี้นะครับผมเนาะก็เหมือนเดิมครับถ้าสนใจรถอยากมาดูรถทดลองขับนะครับผมติดต่อผมได้เลยที่ 089-617-2765 ครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ผมหนุ่มต้องขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ